สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผม วันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robot อีกเช่นเคยฮะ ก็เป็นเกมที่ผมเล่นกันอย่างต่อเนื่องนะ และเพื่อนๆก็ชอบชอบกันมากๆฮะ คลิปนี้ครับผมจะพูดถึงการทำคลิปของผมในในเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า gameplay ครับผมในการเล่นแต่ผมไม่ได้พากย์เนาะจุดประสงค์ของการทำคลิปแบบนี้นะครับ นั่นก็คือ เนื่องจากบางครั้งเนี่ยผมติดงานใช่ไหมฮะไม่มีโอกาสได้ พากย์ในเกมนั้นๆ หรือ เก็บเอาประสบการณ์ในการเล่น ในเกมที่รู้สึกว่ามันโอเค มันสนุกมันตื่นเต้น หรือมันมีอะไรที่แบบว่าดีๆเนี่ยมาฝากเพื่อนๆ โดยที่ไม่ได้พากย์ในการเล่นนั่นเองครับ แต่สนุกแน่นอนฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นการเล่น gameplay แบบไม่พากย์เนี่ย อี พี สอง กันแล้วครับ นะก็ตามชื่อเรื่องกันเลยฮะ ก็คือแท้งดีครับ มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะ นั่นก็หมายความว่า เกมเกมนี้ฮะที่ผมจะนำไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปเนี้ยก็คือผมได้เล่นกับน้องฟ้านะ แล้วน้องฟ้าเนี่ยใช้ตัวแท้งครับ บอกได้เลยฮะ ใช้ตัวแท้งนะครับ เฟนเลียนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเจ้าเฟนเลียฮะ นะครับ ในการเดินเกมฮะแล้วผมเนี่ยจะเป็นคนเดินตามครับ เพื่อทำ damage หรือ support หรือช่วยกันนั่นเองฮะบอกได้เลยว่ามันมากๆนะ ถ้าแท้งยังไม่ตายเนี่ย เราสามารถที่จะลุยไปได้เรื่อยๆครับ นะครับ นั่นก็คือความหมายของคำว่าแท้งครับ แท้งต้องมีหน้าที่ในการรับ damage ต่างๆ นานา ซึ่งตัวแท้งในเกมเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะ นะครับอ่ะผมก็หาเฟนเลียไม่เจอ นี่ยกตัวอย่างเจ้าเฟนเลียตัวนี้เลยนะ รู้สึกว่าฟ้าเนี่ยจะใช้เจ้าเฟนเลียนะ ในการเป็นตัวแท้งเดินนำหน้าในเกมนี้ครับ บอกได้เลยว่าสนุกมากๆเลยนะ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้นะครับนำรูปแบบการเล่นหรือความสนุกแบบเนี้ย ไปพัฒนาต่อนะครับ และหลายคนบอกโอ้พี่พี่ไม่พากย์เนี่ยไม่สนุกเลย บางครั้งนะครับผม การมองเกมเนี่ยเราเนี่ยเล่นกันอยู่ตลอดอยู่แล้วใช่ไหมครับเกมเนี่ยแต่เราดึงในสิ่งดีๆมาใช้เนี่ย การพากย์เนี่ยมันเพิ่มอรรถรสก็จริงมันอะไรก็จริงนะครับ แต่บางครั้งผมก็ไม่ว่าง เพราะฉะนั้นผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ เลยเป็นที่มาที่ไปของคลิปนะครับ เป็นคอนเทนต์นะ ก็คือ War Robot Gameplay แบบไม่พากย์ครับ อี พี สอง กันแล้วนะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยฮะ ว่าเกมนี้เป็นยังไง ดูซิว่าจะเป็นเหมือนอย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้ไหม ไปลุยกันเลยครับ อ้อลืมบอกไป เมื่อดูจบเรียบร้อยแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าชอบใจก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าเลยนะครับผม อ่า bye bye สวัสดีครับ ไปดูการเล่นกันเลย
Titan Slayer.